สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวจะหมกหม้อปลานิลค่ะ ป้าบัวเอาสารพีมาไว้ไหน น้ำเยอะไปไหม ตีห้าครึ่งแล้วค่ะ ใส่ขมิ้นค่ะ ขมิ้นเหลืองอ้วยห้วย ค่ะ ปกติเราก็จะคลุก กับปลาก่อนเนาะ แต่ป้าจะทำสูตรนี้ เนี่ยค่ะ ใบมะกรูดลงไป อากาศเย็นๆค่ะ ผงปรุงรส ใส่ขมิ้นใส่มะแขวนค่ะ เหลืองอ้วยห้วย ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อย นะคะ พอละ ตอนป้าบัวตำพริกใส่เกลือไปแล้วนิดหน่อยนะคะ นะคะ หมกหม้อปลานิล เนี่ยค่ะปลานิล อันนี้จะไปให้หลาน <laughs> เนี่ยค่ะ เราปรุงรสแล้วเนาะ ไม่ต้องชิม อร่อยอยู่ที่น้ำมือของเรานี่แหละค่ะ อันนี้ไว้ให้หลาน ปิดฝาค่ะ ปิดฝา ตอนที่เราปิดฝาเราก็มาเตรียมอันนี้ค่ะ ผักชีลาว ใบขิง ต้นหอมที่ป้าบัวปลูกไว้ ผักชีค่ะ มาหั่นค่ะ ฟังเสียงเดือดสิคะ น่ากินมากๆ เดือดบุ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  หลานตื่นแล้ว ไอโอโหโอโหมาแล้ว ลมพัดมาเย็นเย็น อากาศเริ่มเย็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดือด แบบนี้ หมกหม้อปลาต้องให้พอเครื่องนะคะ ไม่พอเครื่องมันก็จะคาวเนาะ นี่ นี่ค่ะ เดือดบุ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  เผ็ดจี๊ดจ๊าด เผ็ดจี๊ดจ๊าด ใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาฝาฝาปิดฝาอีกนิดนึง แล้วเราก็จะมากินกับนึ่งผักแบบนี้ค่ะ มีเผือก มีมัน มีกวางตุ้ง ถั่วปีค่ะ นี่ค่ะ นึ่งสุกแล้วค่ะ เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราให้ปลาสุกประมาณนึงแล้วก็เอาเครื่องหอมใส่ค่ะ นี่คือหมกหม้อปลานิลสูตรของป้าบัวนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ